สวัสดีค่ะ พี่เตียงเป็นเซลล์ประจำโครงการ Mygreen นะคะ วันนี้พี่เตียงจะมาแนะนำลูกค้าที่แนะนำเพื่อนๆนะคะ มาหลายหลังที่มาซื้อโครงการ Mygreen ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่ออาร์มครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กค่ะ
ครับก็ผมทำงานอยู่ที่บริษัทYS พันนะครับผมซึ่งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมเบียโกนะครับผม ก็คือผมซื้อโครงการสิรารมย์พลัสมอเตอร์เวย์นะครับผมซึ่งซื้อมาแล้วอยู่5ปีนะครับผม ก็เหตุผลก็คือ ติดถนนมอเตอร์เวย์นะครับผมแล้วก็ติดถนนบางนาตราดนะครับผมซึ่งทำให้การเดินทางเข้าออก สะดวกง่ายนะครับผม เดินทางไปทำงานไม่ถึง10นาทีก็ถึงที่ทำงานนะครับผม
ค่ะ ส่วนตั๊กนี่ชอบตรงที่ว่าติดตลาดติดห้างรถไม่ติด เราสามารถเอาทั้งมอไซค์ไปตลาดก็ได้ มันใกล้มากค่ะ แล้วก็สามารถไปเที่ยว ทะเล แบบพาลูกๆไปเองได้ไม่กี่กิโลเองค่ะ ค่ะ
คุณอาร์มและก็คุณตั๊กนะคะ ซื้อบ้านแบบไหนของโครงการค่ะ และทำไมถึงเลือกโครงการของ Mygreen ของเราค่ะ
อ๋อครับของผมเลือกเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับผมก็จะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผมซึ่งผมเลือกดูแล้วมันลงตัว สำหรับครอบครัวของเรามากเลยนะครับผมแล้วก็ของผมก็จะเป็นหลังริมสุดครับก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่ด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งทำให้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับผมแล้วก็บางครั้งก็มีการจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ครับ
ส่วนแบ็กก็ ชอบตรงที่ว่าได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมากว้างขวางมากที่สามารถให้เด็กๆให้ลูกๆอ่ะได้มาทำกิจกรรมอะไรได้หลายๆอย่างเขาจะได้ไม่ต้องเครียดค่ะ
ความประทับใจนะคะของคุณอาร์มและคุณตั๊กที่เข้ามาซื้อในโครงการของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผมก็ประทับใจเรื่องความสะอาดนะครับความสงบร่มเย็นนะครับผมแล้วก็ การบริการหลังการขายโครงการเองก็มีการจัดทำกิจกรรมต่างๆขึ้นมาเช่นกิจกรรมวันเด็กกิจกรรมวันสงกรานต์วันปีใหม่อย่างเงี้ยครับผมซึ่งทำให้ครอบครัวของเราแล้วก็ครอบครัวเพื่อนบ้าน ครับได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าครอบครัวเรามีความอบอุ่น เพิ่มขึ้นนะครับผม
ค่ะส่วนคุณตั๊กล่ะคะ
ส่วนตั๊กนี่ประทับใจก็เพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันรอบๆเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักทุกคนเลยค่ะแล้วก็ประทับใจตรงที่ มีสถานที่สำหรับให้เด็กๆได้วิ่งเล่นมีสนามเด็กเล่น มีสนามฟุตบอลอะไรพวกนี้ค่ะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
คุณอามกับคุณตาคะทราบไหมคะว่าโครงการของเราช่วงนี้นะคะ บอกต่อถึง 3 เท่าด้วยกันสูงสุดถึง 45,000 นะคะ
โอ
ครับ
้
จากประสบการณ์ดีๆที่ผมได้รับนะครับตั้งแต่ที่ผมเข้ามาอยู่บ้านของโครงการ My Green นะครับผมซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะครับแล้วก็อยากได้ประสบการณ์ดีๆเหมือนกับผมนะครับก็ขอแนะนำให้ซื้อบ้านของโครงการ My Green นะครับผมซึ่งมีให้เลือกหลายสไตล์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมนะครับ
หากคุณลูกค้าที่สนใจโครงการ MyGreen ของเรานะคะ สามารถเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันค่ะ หรือติดต่อพี่เตียงนะคะ เบอร์โทร 0858353652 ID Line 0858353652 หรือ Facebook นะคะ นาตยาคงผู้มาลัยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณอามและคุณตักที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆในการซื้อบ้าน และก็แนะนำเพื่อนนะคะ วันนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ